ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
เช่นหน่อไม้ เช่นหน่อไม้ใส่ถุงไว้ถ้า ซื้อปลา มกใส่อยู่ ใส่เวลาโดนเลย เปลี่ยนนี่ก็เบิ่งว่าสิเอาหน่อยต่อหน่อยต่อใหญ่ขึ้นอยู่ก็ฮอดกาเอา นี่มัน
เข็มหรือยังควรครับ
เดี่ยวขั้นจ้อง ดีขั้นจ้องแล้วก็ฝนแหลมๆ ถ้าบ่มีก็เข็มดวงละบาทดวงน้อยๆก็ได้ดวงน้อยๆก็ได้เส้นน้อย ดวงใหญ่ก็ได้เส้นใหญ่แน่ แต่ดวงน้อยแล้วมันหักเร็วถือกินข้างในจับ ดวงละบาทพอดี เพื่อใส่กระดิ่งขั้นจ้อง นี่มัน แหลมๆถ้าบ่มีเรียกกับเหล้าใหม่เหล้าใหม่ไผ่ล้นไฟ หรือบ่ก็ใส่กับน้ำแทงสมัยแต่พ่อแต่แม่น้ำแทง
หรือถ้าโชคยังดีเดี๋ยวกินลูกชิ้นแล้วอันยังเหลือไม้อยู่ก็เอาไม้ลูกชิ้นบ่ขูดแทนก็ได้
แม่นว่าเต็มแหลม กับมันบ่หัก ได้เบิด บ่ได้กินกาแฟไปจัก เห็นบ่ มักหน่อยเฮ็ดหน่อยมักใหญ่เฮ็ดใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็พลิกใส่เคลียร์ต่อ เสียสิกันเลยก็ได้ โอ้ยบ่ได้แข็ง เห็นมันแก่แล้วนี่ลิดๆนี่ จับซ้ำนี่บ่ได้มันสั่นต้องให้ยาวนี่จะซ้ำนี่มันจะถึงข้างใน ถ้าจับสั้นๆจังซี่มันบ่ถึงข้างใน ข้างในสิอุดๆเด้อเพราะมันหนาเติบอยู่พุ่นเห็นบ่ ต้องจับสิยาวๆนิดนึงถ้ายาวแห้งไรไปถึงข้างลงมันสิขาดก่อน เสี้ยนออกไป ต้องเบิ่งว่ามัน แต่ระดับนี้พอดีนี่ประมาณนิ้วนี่ละ
อารมณ์แบบจับปากกาจับดินสอนั่นล่ะครับ
ครับผม เฮ็ดกินแบบง่ายๆนะพี่น้องเอ้ย นี่ยังกินอันนั้นนะพ่อใหญ่ ถ้ากินแนวกินดีบ่ได้ดอกอยู่ตามมันนอกขอข้ามี มีหยังเขาก็กินตามมี เห็นบ่ช่วงโควิด สู่ภายในบ่ได้ได้พ่อใหญ่อยู่กับไห้กับหน้าสนุกหาแนวกิน ได้เบิดคุแนวในช่วงโควิด พวกอยู่ทางในว้ายพวกอยู่ในเมืองในทาบ่ได้กินแล้ว ช่วงโควิดเอาไปข้างนอกก็บ่ได้หาผู้สิขายก็บ่มี พ่อใหญ่สนุกหาเลาะกินเบิดแนวกิน อยากกระปูก้นกระปู อยากบ่ห้อยงมบ่ห้อยมันกินเสยอยู่ห้อยทุ่งนา มันคืออยู่แบบพอเพียง มันเป็นโรคนั่งเถื่อโรคมันก็เข้าข้างคนอยู่บ้านนอกเขาเขาไม่ได้ โรคก็ได้ เพราะว่าหาเขาหากันบ่ได้ก็บ้านนอกอยู่ไผอยู่มันคือเก่า หาแนวกินตามเกิดตามมีเพื่อเพื่อได้กินดีกว่าพวก อยู่ทางในในสวกโควิดเอาหัน กับปูก็ได้กับผักก็ได้หากินเอง มันสดๆซ้ำ เห็นบ่ เมื่อวานที่ของหวานมื้อนี้ ที่แกงหน่อไม้กินมื้อนี้
อี พี นั้นบ่ผมบ่ได้ถ่ายครับช่วงนั้นเฮ็ดของหวาน
เห็นบ่ ถ้ายายบ่ได้ยายละเมื่อย ต้องแห้งหน่อย
อืมมื้อนี้คลิปนี้ก็ต้อง
เห็นบ่
ขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่าถ่ายไปแล้ววิดีโอมันสิ ยาวกว่านี้ครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครอยากเบิ่งคลิปเดียวก็เบิ่ง อันช่องอันเพจทำมาหากินหรืออัน บังเอิญอีหลีเด้อครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัว